นี่คือเมาส์จากทาง Corsair ผมมีน้ำหนักเพียงแค่ หกสิบเก้า กรัม เป็นเมาส์ไร้สายด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวกล่องกันเลยนะผมตัวกล่องอันนี้ก็เป็นกล่องแบบกล่องปกตินะก็คือเป็นกล่องกระดาษเวลาแบบเราไปซื้อเมาส์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าใครที่แบบเคยซื้อ gaming gear น่าจะคุ้นชินกับวัสดุแบบนี้ละซึ่งเมาส์ตัวนี้รองรับเทคโนโลยี Slipstream ของทาง Corsair ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแกะดูด้านในเลยดีกว่านะครับผมโอเค แกะออกมาแล้ว เขาแถมอันนี้มาให้หนึ่งตัวเดี๋ยวไปดูของแถมก่อนนะเขาแถม ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี Type C ไปให้นะเป็นเป็น Type A ด้านหนึ่งแล้วก็เป็น Type C ด้านหนึ่งอันนี้เป็นสายชาร์จนะทุกคนคุณภาพของสายค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสายถักมานะน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรไอ้พวกหัว port ที่อยู่ตรงนี้นะคือแบบมันค่อนข้างดีนะในความรู้สึกผมนะคือ feeling การจับมันค่อนข้างดีเลยและที่สำคัญคือเขาให้อีสายตัวนี้มาให้ด้วยอีตัวเก็บสายอีตีตุ๊กแกเนี่ยใครที่แบบจะเล่นแบบจัดเก็บสายเนี่ยต้องมีตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเมาส์ดีกว่าผมตัวเมาส์เนี่ยผิวสัมผัสเป็นแบบ matte นะก็คือเป็นแบบด้านเลยเป็นพลาสติกด้านนะทุกคนรูปร่างเนี่ยก็คือค่อนข้างเล็กเลยล่ะแต่ว่าที่ผมแปลกใจคือคือตัวเมาส์เนี่ยค่อนข้างเล็กแต่ว่าดีไซน์ที่เขาทำอ่ะมันค่อนข้างดีนะคือผมเป็นคนมือใหญ่เนี่ยผมมือใหญ่มากๆดูถ้าเทียบกับเมาส์เห็นไหมเมาส์คือตัวเล็กกับมือผมเยอะมากแต่ว่าตอนที่ผมใช้งานจริงๆอ่ะผมไม่มีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเมาส์อ่ะมันเล็กกว่ามือแต่ความรู้สึกผมคือมันจับแล้วมัน grip มันคือแบบมันมันพอดีมากๆนะตัวด้านข้างเนี่ยเขาเสียดายที่ว่าเขาไม่ได้ใส่ยางมาให้แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเขาแบบทำเป็นซอร่องไว้ให้นะก็คือแบบกรุขึ้นมาแบบเป็นเป็นลายขึ้นมาเนี่ยเอาไว้แบบเรียกว่าอะไรกันลื่นกันลื่นนั่นเองผมตัวเซนเซอร์เนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ Markman Sensor ผมซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้มีความละเอียดถึง สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ ละเอียดมากๆเลยนะครับผมตัวด้านล่างที่เป็นตัวเซนเซอร์เนี่ยเขาก็จะมีแถมตัว grip มาให้ด้วยนะผมตัวนี้กันลื่นมาให้แล้วนะครับเป็นสองจุดนะพอเราเปิดตัวด้านล่างออกมาตัวนี้เขาจะเอาไว้เก็บ ยู เอส บี receiver ผมก็คือเป็นตัวส่งสัญญาณเองซึ่งตัวส่งสัญญาณเนี่ยก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอออกมาก่อนนะจุดเด่นของเมาส์คือเมาส์มันค่อนข้างเบาผมเมาส์เบามากแล้วก็เรียกว่าใช้งานได้หลายอย่างคือเอาจริงอ่ะผมอ่ะไม่ค่อยได้ใช้งานเล่นเกมมากสักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักนะผมก็เอามาทำงานแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทำงานดีมากๆซึ่งดีไซน์ของเมาส์ผมว่าเป็นดีไซน์ที่แบบกำลังจับได้สบายนะเพราะว่าถ้าสูงกว่านี้ผมมองว่าเดี๋ยวเราจะจับเมื่อยแล้วพอแบบใช้ไปนานๆมันจะเมื่อยอุ้มมือใครที่แบบเคยใช้เมาส์ตัวใหญ่แล้วแบบไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวฐานด้านด้านบนเนี่ยมันสูงๆเนี่ยแน่นอนว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอใช้ไปนานๆอ่ะมันเมื่อยอุ้มมือแต่อันเนี้ยคือเขาทำออกมาได้แบบ comfort มากคือแบบมันเป็นแบบ one for all จริงๆอ่ะโอเคทุกคน อันนี้คือ iPad ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะก็คือตอนนี้ผมอะมาทำงานบน iPad ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมไปมีตัวนี้มาผมไปซื้อตัวนี้มาเป็น ยู เอส บี ที่ว่าเป็นตัวต่อนะผมเป็น dongle ตัวต่อนะเป็น Type C แล้วก็เอาตัว Type A ที่แบบเป็นตัว receiver เนี่ยต่อเข้าไปอย่างนี้เลยมันต่อได้เลยนะทุกคนอีกด้านหนึ่งมันเป็น Type A นะฝั่งนี้เป็น Type C คือตอนแรกอะผมคิดว่ามันใช้ไม่ได้แต่ มันใช้ได้ครับทุกคน มันใช้ได้ดีด้วย พอเสียบเข้าไปแล้วเราปรับโหมดของเมาส์ให้เป็นโหมดของ wireless นะ คือเมาส์ตัวนี้มันรองรับทั้งสองระบบก็คือ wireless แล้วก็เป็นบลูทูธด้วยนะ รูปแบบของการใช้งานคือมันค่อนข้างง่ายเลย ก็คือแบบมันเหมือนเมาส์ทั่วไปเลยทุกคน มันเหมือนเวลาที่แบบเราใช้ Magic Mouse ใน Apple เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างมาสักกรณีนึงแล้วกัน อันนี้เป็นคลิปที่ผมตัดโดยใช้เมาส์ตัวนี้ ก็คือมัน scroll เมาส์แบบมันมัน scroll ขึ้นลงได้ง่ายมากๆเลยนะทุกคนนี่เห็นไหม ผมอาจจะแบบ ลากวนหน่อยนะ เห็นปะคือแบบ มันใช้งานมากๆ แล้วคือมันตอบสนองมากๆนะ คือ polling rate มันค่อนข้างดีนะผม คือมันไม่มีอาการหน่วงหรือว่าอะไรเลย ขนาดเราใช้คาบ โอ เอส เลยนะเนี่ย เพราะว่าปกติแล้วแน่นอนว่าคนซื้อเมาส์ gaming หรือว่าซื้อเมาส์แบบนี้ไปเนี่ยก็น่าจะใช้ในฝั่งของ Windows นะ แต่กลับกลายว่าเออใช้งานกับฝั่ง Mac ได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ แถมเป็น iPad โอ เอส ด้วยนะครับผม ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมต้องบอกเลยว่าหายห่วงครับผม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เขาให้มาเป็น Markman นะ ก็คือมัน สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ ทุกคนมันครอบคลุมมากๆ ผมคิดว่าคงไม่มีใครใช้ ดี พี ไอ ขนาดนั้นนะมันมันเร็วมากๆนะ สองหมื่นหกพัน ดี พี ไอ นี่คือแบบสะบัดทีนี่คือเมาส์แม่งทะลุสามจอเลย ถ้าคุณมีแบบหน้าจอ สาม จออย่างเงี้ยสะบัดเมาส์ทีคือทะลุสามจอเลยนะผม ซึ่งตัวเมาส์สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ทั้งหมด ห้า stage นะผม ตัวไฟนี้เองก็เช่นกันผมสามารถ customize ได้ สามารถเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนให้มันแบบเป็นแบบหายใจก็ได้ breathing ก็ได้ หรือว่าให้มันแบบติดค้างก็ได้ หรือแบบวนไปเรื่อยๆอย่างงี้ก็ได้นะครับผม ก็แต่ว่าพอเราจับไปเราก็เราก็ไม่เห็นอะไรละ พอจับปุ๊บมันก็ไม่เห็นอะไรละ จากประสบการณ์การใช้งานคือเมาส์มันค่อนข้างเบาแล้วแบบมันใช้งานค่อนข้างง่ายนะผม มันเป็นเมาส์ที่แบบ plug plug and play เลยอะคือแบบเสียบปุ๊บใช้งานปั๊บไม่ต้องติดตั้งอะไรมากมายก็ได้นะผม ตัว iPad เองที่ผมเอามาใช้เนี่ย ก็คือผมแค่เสียบปุ๊บผมแค่เปลี่ยนโหมดก็ใช้งานได้ทันทีเลย แต่ว่าที่ผมชอบมากเลยก็คือเรื่องของวัสดุนะ ถึงแม้มันเป็นพลาสติก แต่ว่ามันเป็นพลาสติกแบบด้านอ่ะ มันทำให้แบบมันไม่เกาะเหงื่อผมเวลาคือผมเป็นคนที่แบบเหงื่อออกมือเยอะ แล้วเวลาแบบใช้งานไปนานๆอย่างเงี้ย ถ้าแบบเป็นเมาส์ตัวที่แบบผิวมันแบบเขาเรียกอะไร glossy glossy หน่อยคือแบบผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เนี้ยพอมันเป็นผิว matte อ่ะคือแบบเหงื่อมันไม่เกาะผม แต่แน่นอน มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยติดใจอยู่นิดนึงคือเขาน่าจะให้ยางมาตัวเนี้ยไอตัว grip ด้านจับที่กันลื่นอ่ะเขาน่าจะให้ยางมา อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสายชาร์จเนี่ยเสียดายถ้าให้มาเป็นสายถักจะดีมาก แต่ว่าเป็นสายพลาสติกก็โอเคอยู่ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าใครที่อยากได้เมาส์ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Compute and More ผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ด้านล่างผม ราคาไม่แรงมากๆ ใช้งานดีมากๆผมตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาติดตาม แล้วเจอใหม่คลิปต่อไปผม สวัสดีครับ